หรือท่านใดนะครับสนใจสั่งสินค้านะครับผม soundproofbrosaudio.com นะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ และวันนี้เกดก็มีอุปกรณ์ตัวใหม่จะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือ DAC Amp xduoo รุ่น XP2 Pro นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า XP2 Pro รุ่นนี้จะมีอะไรที่ต่างจากรุ่นเดิมบ้าง ด้านหน้าเขียนว่าแรงขับ 300 มิลลิวัตต์นะคะ เจ้า XP2 ธรรมดา ก่อนหน้านี้จะเป็นแรงขับ 245 วัตต์ ตัวนี้จะเพิ่มมานะคะเป็น 300 มิลลิวัตต์ ต่อไปเกดจะพาไปดูเจ้าตัวของจริงของ XP2 Pro กันนะคะ ก็จะเป็นกล่องกระดาษแข็ง เปิดออกมา นี่ค่ะ ด้านในเขาให้อะไรเรามาบ้าง สายชาร์จ USB-C แล้วก็ คู่มือกับใบรับประกัน USB Type C ไป Type C 1 เส้น สาย AUX 3.5 1 เส้น DAC Amp ตัวนี้สามารถใช้อะไรได้บ้าง เจ้าตัวนี้นะคะเป็น DAC Amp พกพาระดับ Hi-Res นะคะ รองรับบลูทูธ 5.0 ค่ะ รองรับการใช้งานเป็น DAC Amp เชื่อมกับโทรศัพท์ได้นะคะ หรือว่านอกจากโทรศัพท์เนี่ยยังใช้รองรับกับเครื่องเล่นอื่นๆได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเชื่อมผ่านสาย AUX หรือว่าพอร์ต USB ต่างๆนะคะ แล้วก็รองรับการใช้งานผ่านบลูทูธ 5.0 กับมือถือค่ะ สามารถเชื่อมคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ใช้แทนเป็น USB DAC Amp เหมือนกับ Soundcard ในการเพิ่มคุณภาพของเสียงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูที่ตัว body ของเจ้า xduoo xp2 Pro กันนะคะ body ของมันจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยสีดำด้านนะคะ เหมือนกับรุ่นน้องของมันก่อนหน้านี้เลย แต่ว่าที่พิเศษกว่าก็คือเจ้ารุ่นเนี้ยจะมาพร้อมกับฟิล์มนิรภัยกันรอยทั้งสองด้านนะคะ นี่ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง กันรอยขีดข่วน แล้วก็เวลาเราจับเนี่ยเป็นรอยนิ้วมือ เราสามารถเอาผ้าสะอาดมาเช็ดได้ทำความสะอาดง่ายนะคะ ตัวนี้ดีมากเลย เจ้า xduoo xp2 Pro เนี่ยมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ขนาดกระทัดรัดมาก ปุ่ม power เปิดปิด จะเป็นปุ่ม volume ไปในตัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบสายหูฟังนะคะ เชื่อมผ่านมือถือ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต AUX สำหรับ Input Output นะคะ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้นะคะปุ่ม Input ปุ่มแรกนะคะเป็นปุ่ม Input ในการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth สาย USB หรือว่า Line in Line out ต่างๆนะคะ สมมุติว่าเปิดใช้งานจะมีไฟสีฟ้ากระพริบ แต่ถ้าเกิดกดสวิตช์ก็จะเป็นการใช้งานผ่านช่องทางอื่นค่ะ นี่สลับกัน ปุ่ม gain ตัวนี้จะปรับได้ 2 ระดับนะคะ ระดับ low กับระดับ high ปุ่มถัดไปเป็นปุ่มสำหรับกดเล่นเพลงหยุดเพลงนะคะ เวลาเราเชื่อมต่อกับมือถือ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับไมค์ในตัวด้วยนะคะ ไมโครโฟนในตัวเนี่ยของเจ้าตัวนี้พิเศษมาก เพราะว่าสามารถตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ด้วยทำให้เวลาเราสนทนา เวลามีสายเข้าเชื่อมกับมือถือเนี่ย เราสนทนาได้ด้วยเสียงที่ชัดเจนมากเลยค่ะ อันนี้เกดลองด้วยตัวเองแล้ว แต่ว่าไมโครโฟนของเจ้า xduoo รุ่นนี้จะสามารถใช้งานได้เฉพาะเชื่อมผ่านบลูทูธเท่านั้นนะคะ เป็นช่องสำหรับเสียบสายชาร์จ กับต่อสาย USB ต่างๆค่ะ ในการใช้งาน เพิ่มเติมนะคะ ความแตกต่างจากรุ่นน้องของมัน ก็คือตัวนี้จะรองรับสัญญาณบลูทูธได้มากกว่า รองรับ aptX LL รองรับ aptX HD แล้วก็รองรับ LDAC ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแรงขับก็คือจากเจ้ารุ่นน้องของมันเนี่ยอยู่ที่ 245 มิลลิวัตต์ ตัวนี้เพิ่มมาเป็น 300 มิลลิวัตต์เลยค่ะ รองรับได้สูงสุดถึง 32 บิตนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นรุ่นของมันเลยนะคะ เป็น XP2 Pro ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านมือถือดูนะคะ เสียงย่านต่างๆในการฟังเพลงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเสียงของเครื่องดนตรี เนื้อเสียงหรือว่าเสียงร้องเนี่ย สามารถฟังง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความคมชัดมากขึ้น มันจะทำให้เบสมีน้ำมีนวลมากขึ้น เสียงฟังดูอิ่มขึ้นก็คือเสียงต่างๆเนี่ยจะถูกขับขึ้นมาได้ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ คือฟังแล้วรู้สึกโอเคมากเลย นอกจากนี้เจ้า DAC Amp ตัวนี้ยังไม่ delay ด้วยนะคะ เท่าที่เกดลองฟังดู แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่มีบลูทูธ 5.0 เช่นกันนะคะ แล้วการรับสายเนี่ยสามารถกดตรงปุ่ม Play Pause ได้เลยนะคะ เวลามีคนโทรเข้ามา แล้วก็คุยผ่านไมค์อย่างนี้ได้เลย นำไมค์เข้ามาใกล้ๆ แล้วก็พูดคุยได้จะให้เสียงที่ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะเราจะมาดูที่ไฟสถานะกันนะคะ เจ้าตัวนี้หากเชื่อมสายชาร์จอยู่จะมีไฟสถานะขึ้นเป็นไฟสีแดงค่ะ แต่ว่าถ้าชาร์จเต็มแล้วจะเป็นไฟสีเขียวนะคะ ถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยกว่า 20% จะเป็นไฟสีส้มนะคะ ถ้าเป็น USB in ค่ะ จะใช้งานได้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็นสาย AUX in จะใช้งานได้ประมาณ 22 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเชื่อมต่อกับบลูทูธจะอยู่ที่ประมาณ 15 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ย แบตเต็มจะอยู่ที่ 3 ชั่วโมงค่ะ นอกจากการใช้งานแล้วก็คุณภาพแล้ว เจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,690 บาทค่ะ ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาลองที่ร้านได้ สำหรับวันนี้ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ผ่านช่อง Channel Soundproof Brothers นะคะ วันนี้เกดลาไปก่อนค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่เกดจะพาไปแนะนำอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าหูฟังรุ่นใหม่ๆกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ